มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนละครึ่งล่าสุดลงทะเบียนวันไหน เปิดรายละเอียดวิธีสมัครแอปเป๋าตัง โครงการคนละครึ่งพลัส มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดแรกของรัฐบาลอนุทินภายใต้แนวคิดโดยกระทรวงการคลัง เตรียมเสนอรายละเอียดโครงการเข้าสู่ที่ประชุมในวันที่ 7 ตุลาคม 2568 ซึ่งจะใช้เม็ดเงิน 44,000 ล้านบาท แบ่งเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ ปีงบประมาณ 2569 จำนวน 25,000 ล้านบาทนะคะ และงบกลางอีก 19,000 ล้านบาทค่ะ ด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประกาศ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย เมื่อโครงการคนละครึ่งพลัสทำควบคู่กับการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 2 เดือนรวมเป็น 1,700 บาท จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 4 ในปีพ.ศ. 2568 ได้ราว 0.2 ถึง 0.4% ของ GDP โดยเงินที่อัดฉีดเข้าสู่ระบบหมุนเวียน สู่เศรษฐกิจฐานรากโดยตรง และสร้างความมั่นใจในการซื้อของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย วิธีลงทะเบียนคนละครึ่งพลัส ประชาชนสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน 2 ช่องทางได้แก่ www.konlakhrueng.com รอเปิดใช้งานก่อนนะคะ และแอปพลิเคชันเป๋าตังต้องผูกกับ G Wallet และเพิ่มเงินก่อนใช้งาน ขั้นตอนติดตั้งและใช้งานแอปเป๋าตัง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ผ่านทาง App Store หรือ Google Play ค่ะ รองรับทั้ง Android 9.0 บวก และ iOS 15.0 บวกค่ะ 2. ค้นหาแอปเป๋าตังแล้วกดติดตั้ง 3. เปิดแอปและยินยอมการจัดการข้อมูล 4. เตรียมบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตร กรอกเบอร์มือถือ รับรหัส OTP 5. ยืนยันตัวตนได้ 2 วิธีนะคะ กรุงไทยเน็ก เข้าสู่ระบบกรอกรหัสรับ OTP ตั้ง PIN ค่ะ สแกนใบหน้า สแกนหน้าตั้ง PIN เปิดใช้งาน 6. ยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน รอระบบตรวจสอบ หากสำเร็จจะแสดงการ์ด G Wallet บนหน้าจอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenyy.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ